ข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่าน มาติดตามสถานการณ์พายุระดับ 3 ซึ่งเป็นพายุโซนร้อน นังกา นังกาเป็นภาษามาเลเซียครับแปลว่าขนุน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ซึ่งจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 16 ตุลาคมนี้ครับ พายุระดับ 2 ซึ่งเป็นพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับ 3 ซึ่งเป็นพายุโซนร้อนมีชื่อว่านังกาแล้วครับ กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ค่อนไปทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่า จะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 14-15 ตุลาคมนี้ครับ ประกอบกับได้มีอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือและตอนบนของภาคอีสาน ซึ่งจะทำให้พายุนี้มีผลกระทบต่อประเทศไทยไม่มากนัก โดยจะมีฝนเกิดขึ้น ทางตอนบนและด้านตะวันออกของภาคอีสาน โดยเฉพาะจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรง ทำให้ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนตกโดยทั่วไปและมีฝนหนักบางแห่ง ขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ธารน้ำไหล ระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสม ซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรง คลื่นสูง 2-3 เมตร เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรครับ นอกจากนี้ กรมอุตุนิยมวิทยายังได้ติดตามการก่อตัวของพายุลูกใหม่ ทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ มีแนวโน้มแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อน หากเคลื่อนตัวสู่ทะเลจีนใต้และมีผลกระทบต่อประเทศไทย กรมอุตุนิยมวิทยาจะแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้ทราบในทันที หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อประกอบการตัดสินใจในแต่ละพื้นที่แล้ว สอบถามได้ที่สายด่วน 1182 เว็บไซต์ tmd.go.th แอปพลิเคชัน Thai Weather เพจ Facebook YouTube Channel และสถานีวิทยุกระจายเสียงของกรมอุตุนิยมวิทยา ด้วยความห่วงใยครับและปรารถนาดีจากกรมอุตุนิยมวิทยา สวัสดีครับ
พายุ ใดเข้ามาแจ้งพลัน
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน